ในวันนี้นะครับจะเป็นเกมใหม่ประจำเดือนธันวาคมนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมใหม่ประจำเดือนธันวาคม แล้วก็มองหาเกมเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยคลิปนี้จะรวบรวมให้ท่านผู้ชมได้มากถึง 15 เกมเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Really wanna lose this. Been lying to myself. Girl, you know that I've been through this. Waves are crashing, scars and bruises.
เกมที่เล่นชิวๆเล่นมันเพลินไม่ต้องเครียดอะไรมากกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า The Cheese Chase นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวส่งพิซซ่าที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นน้องหมีจะต้องไปส่งพิซซ่าให้ทันเวลานะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเล่นส่งพิซซ่าไปเรื่อยๆ ซึ่งเกมเนี่ยมันจะเล่นตามเลเวลไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเล่นได้เลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็จะได้ความยากที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะได้ตังค์ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับตังค์ของเกมนี้ก็สามารถเอาไปซื้อ skin หรือว่าเอาไปซื้อ item ที่ช่วยให้เราเนี่ยส่งพิซซ่าได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็การเล่นเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปหาบ้านที่สั่งซื้อพิซซ่า มันจะไม่บอกนะครับว่าบ้านไหนซื้อนะครับเราต้องวิ่งหาเองเท่านั้นนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมที่ทำมาจากอนิเมะชื่อดังอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dr. Stone Battle Craft กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเปิดใน store ญี่ปุ่นมานานแล้วแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดใน store ฝั่งต่างประเทศกันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ลง store ไทยไม่นานก็น่าจะลงนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะส่งตัวของตัวละครในการ์ตูน Dr. Stone นะครับไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับในการส่งตัวละครเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่คล้ายๆของเกม Line Ranger เลยนะครับปล่อยตัวละครไปต่อสู้หรือว่าไปทำลายฐานศัตรูให้หมดไปนะครับเมื่อเราทำลายเสร็จก็ถือว่าเป็นอันชนะไป ในการส่งตัวละครก็จะมีเกจพลังงานนะครับที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถอัญเชิญตัวไหนได้นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดในขณะนั้นด้วยนะครับตัวเกมก็จะมีระบบการเปิดกาชาปอง แล้วก็เล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกก็เหมือนการ์ตูนเกือบทั้งหมดเลยใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าใน store ต่างประเทศนั่นเองนะเกมแนวเล่นเพลินๆเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนว RPG เป็นแนวผจญภัยกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Titan Quest Ultimate Edition นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้ด้วย ตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในยุคสมัยกรีกนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีการพัฒนาตัวละครได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเพราะเราเนี่ยสามารถสู้กับปีศาจหรือว่าสู้กับ monster เพื่อเอาของเนี่ยมาอัปเกรดตัวละครของเราได้มาก ตัวเกมยังมีพวก DLC ต่างๆ ที่จะเอามาให้เราเนี่ยได้เล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยมันมัดรวมกันเลยนะภาพกราฟิกภายในเกมไม่ได้สวยอะไรมาก แต่ว่า มันเน้นไปทาง gameplay ซะส่วนใหญ่ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะครับ ราคาก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่จะซื้อนะครับก็ต้องรอมันลดราคาก่อน หรือว่าใครที่อยากซื้อจริงๆ ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับเนาะ เกมแนว Tower Defense กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fingertip Raid นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เรานี่จะส่งกองกำลังนะครับไปสู้กับฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเล่นได้ง่าย ๆ เลยนะครับตัวเกมนะครับมีหน้าที่แค่ส่งทหารไปเรื่อยๆ แล้วก็จะนำเหล่าทหารของเราเนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูตัวเกมเนี่ยมันจะมีเกจพลังงานอยู่นะครับเกจพลังงานนั้นจะสำคัญก็ต่อเมื่อเราเนี่ยจะต้องการส่งทหารนะครับถ้าเรามีเกจพลังงานเยอะก็สามารถส่งทหารได้เยอะเพิ่มตามมากขึ้นนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันยังผสมตัวของ roguelite เข้าไปด้วยนะเพื่ออัปเกรดให้ตัวละครของเราหรือว่าให้ทหารของเรามีความเก่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะเกมต่อมานะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง แล้วก็มาหาเกมแนวเนื้อเรื่องมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Domino The Little One นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยบวกผสมแนวภาวะโลกร้อนเข้าไปด้วยนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อน ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดออกจากที่นั่นให้ได้ภายในเกมเนี่ยครับมันจะไม่มีอากาศหายใจแล้วนะครับเราต้องเดินหน้าเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีบอสต่างๆ ที่คอยทำร้ายเราอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามหลบให้ได้ ตัวเกมนี้ไม่มีการโจมตีตัวของศัตรูใดๆเลย เพียงแค่วิ่งให้เร็วที่สุดเท่านั้นเพราะว่าตัวเกมมันจะมีถังออกซิเจนที่ทำให้เราเนี่ยตายได้ง่ายมากๆนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้น่าติดตามด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับเนาะเกมแนวเล่นผ่านด่านเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนวผจญภัยกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Clash Journey นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Side Scrolling RPG หรือว่าเกมแนวผ่านด่านไปเรื่อยๆ ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว roguelite ผสมด้วยนะเมื่อเราตายเราเนี่ยจะกลับมาเล่นด่าน1ใหม่นะครับตัวเกมเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็การเล่นมาในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บแต้มเพื่อมาอัปเกรดตัวละครของเรานะครับตัวเกมจะอยู่ในธีมน้องเหมียวนะครับที่จะดุดันนิดหน่อยนะอาจจะไม่ได้น่ารักเหมือนเกมอื่น ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับแล้วก็จะมีศัตรูต่างๆที่จะคอยจัดการเราอยู่นะครับเราเนี่ยก็สามารถไปจัดการมันได้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมแนวใช้สมองกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Cypher Deck สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวการ์ดนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นกับผู้เล่นด้วยการใช้การ์ดของเราเนี่ยโจมตีผู้เล่นใครที่โจมตีได้เยอะตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงการ์ดนะครับแล้วก็จะมีการอัปเกรดการ์ดให้ตัวละครให้การ์ดของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี skill ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกัน กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่ได้สวยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กินสเปคจนเกินไปด้วย ก็สำหรับตัวเกมก็จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะเหมาะสำหรับคนที่ ชอบเล่นเกมมือเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมแนวฟุตบอลกันบ้างนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมแนวฟุตบอลมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า KICK 24 Pro Football Manager นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมบริหารจัดการฟุตบอลหรือว่าบริหารจัดการทีมฟุตบอลนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องจัดทีมนักเตะแล้วก็นำไปแข่งกับตัวของประเทศต่างๆตัวเกมนี้ครับก็จะมีนักเตะเนี่ยให้เราได้เลือกเล่นเนี่ยมากถึง900กว่าคนเลยก็คือเยอะมากๆตัวเกมก็จะมีการซ้อมนักเตะนะฝึกนักเตะนะครับแล้วก็จัดสรรขายหรือว่าซื้อนักเตะมาใส่ทีมของเราก็ได้เหมือนกันเนาะใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมยิงแนวสไตล์ roguelite กันบ้างเนี่ยครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า City of Greed นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแฮมสเตอร์นะครับที่จะเอาชีวิตรอดจากตัวของอาวุธชีวภาพให้ได้โดยการยิงไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวสไตล์ roguelite ที่เราเนี่ยจะต้องไปยิงกับฝั่งศัตรูเพื่ออัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีตังค์เพิ่มเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะตัวเกมนะครับไม่มีอะไรมากเลยแค่ยิงไปเรื่อยๆแล้วก็ด่านในตัวเกมเนี่ยก็จะมีเยอะแยะให้เราเลือกเล่นกันนะว่าเราเนี่ยจะเล่นด่านไหนอะไรอย่างไรเนาะแล้วก็กราฟิกมันจะอยู่ในแนว cyberpunk นะครับแล้วก็ตัวละครต่างๆเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้แล้วก็ตัวเกมก็จะมี skill ให้เราได้ใช้กันในระหว่างเล่นเกมหรือว่าในระหว่างการอัพเลเวลด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวยิงซอมบี้กันบ้างเนี่ยครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Zombotro Reboot สำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดในดาวที่เต็มไปด้วยซอมบี้ เกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นเป็นเพลินเล่นเป็นมันแล้วก็กราฟิกเกมนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับดูดีเลยนะครับจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายซอมบี้เนี่ยก็มีเยอะให้เราได้เลือกฆ่ากันด้วยเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมแนวผ่อนคลายกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Sweet Home Maid นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวเรียงเหรียญนะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนายน้อยนะครับที่จะมี maid สาวเนี่ยมาคอยดูแลเรานะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องเรียงเหรียญให้ชนะเป็นด่านๆไป แล้วก็ในการเรียงเหรียญนั้นนะครับก็จะมีค่าจำกัดด้วยว่าเราเนี่ยสามารถกดได้กี่ครั้งเรียงได้กี่ครั้งกราฟิกในตัวเกมนี้ค่อนข้างที่สวยมากๆ ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เล่นผ่านเว็บไซต์นะครับไม่ต้องโหลดอะไรเลยนะครับมือถือก็เล่นได้นะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้นะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสไตล์อนิเมะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเกมแนวเล่นชิวๆอีกเกมเหมือนกันนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าเหมียว Cat Island Farm นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นน้องเหมียวนะครับที่จะมา สร้างเกาะแล้วก็มาปลูกผักทำฟาร์มหรือว่ามา craft ของหรือว่ามาพัฒนาเกาะก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นทำอย่างมาก เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะผสมแนว idle เข้าไปด้วยนะครับมีการฟาร์มของนำมา craft ของแล้วก็นำมาทำฟาร์มหรือว่ามาตกปลาหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้เหมือนกันคือมันเยอะมากในการเล่นเกมนี้ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกที่มันจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นแนว 2D เนาะแล้วก็ภาพมุมในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกและมันเพลินได้นั่นเองนะเกมที่ใครๆหลายคนก็น่าจะจับตามองแล้วก็เป็นเกมที่เปิดให้บริการใน store ไทยกันเรียบร้อยหลังจากที่เปิดใน store นอกกันนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soul Knight PQ นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคใหม่ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้ ตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนภาคเก่าตรงที่ว่าเราเนี่ยลง dungeon เนาะ แต่ว่าตัวเกมนี้มันจะเน้นไปทางแบบเล่นกับเพื่อนนะครับฟาร์มของกับเพื่อนซะส่วนใหญ่ แล้วก็ตัวเกมก็จะมีคลาสต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะนะครับตัวเกมเนี่ยแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป แล้วก็สามารถเปลี่ยนคลาสได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเกมมันก็จะมีการ reclass อยู่เรื่อยๆ ตามระบบ season ตัวเกมนี้ครับก็จะมีบอสต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถไปจัดการกันได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบการอัปเกรดต่างๆ อัปเกรดของอัปเกรด status อัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่ายังคงอยู่ในธีม Soul Knight อยู่นะครับก็คือเป็นแนว pixel art นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมแนวสำรวจค้นหาสัตว์ต่างๆกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bless Master นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยออกไปผจญภัยในโลกกว้าง แล้วก็ตามหาสัตว์ต่างๆ แล้วช่วยเหลือเขาแล้วก็นำมาเป็นสัตว์ของเรานะเพื่อไปต่อสู้กับสัตว์ต่างๆ ตัวเกมมีประมาณนั้นเลยนะครับตัวเกมไม่มีมากแค่มีการอัปเกรดนะครับแล้วก็มีการจับสัตว์มาแล้วก็นำมาเป็นลูกน้องของเรานั่นเองนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยก็จะมีการจัดทีมตัวละครด้วยนะเพื่อจะนำเหล่าสัตว์ต่างๆเนี่ยไปช่วยเราสู้ ยิ่งสัตว์เราเนี่ยมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นตามด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปจัดการสัตว์ที่แข็งแกร่งแล้วก็นำมาเป็นพวกของเรา เกมนะครับจะเล่นด้วยระบบแนวตั้ง แล้วก็เกมเนี่ยก็จะมีระบบการอัปเกรดต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมแนวสไตล์อนิเมะกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Overlord King of Nasalia นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอิงจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Overlord เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะทำออกมาได้เกือบทั้งหมดทั้งตัวละคร แล้วก็ตัวของเนื้อเรื่องก็อิงตามนั้นทั้งหมดเลยนะครับเนาะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นในรูปแบบเกมแนวสไตล์ Turn Based RPG นะครับสามารถกด skill ได้นะครับตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกที่สวยแล้วก็มี cutscene ในการใช้ skill ด้วย ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ยังไม่ลง store ไทยนะครับเพิ่งเปิดใน store จีนนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้ ตัวเกมก็จะมีระบบการเปิดกาชาปองด้วยนะเพื่อนำเราตัวละครในการ์ตูน Overlord มาใช้กันนะครับหรือว่ามาเล่นกันนั่นเองนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ในฝั่ง store จีนก่อนนั่นเองนะอ่ะนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 15 เกมมาใหม่ประจำเดือนธันวาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันเลยกดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม